ฮัลโหล วันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ครับ มาพร้อมกับน้องๆ ชื่ออะไรครับ
บิว
เมย์ค่ะ
อ่า น้องเมย์อีกแล้วครับ วันนี้น้องเมย์หลังจากจบ ห้า กิโลที่ ที่ไหนนะ คอนสาร ก็จะไปต่อครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปเส้นทางธรรมชาติ สองร้อย ปีไทยอเมริกา ซึ่งมีระยะทาง สองจุดสาม กิโล ใช้เวลา หกสิบ นาที เป็นรูทที่เรายังไม่เคยไป เราจะไปครั้งแรกกับ
น้องวี
บิวและน้องเมย์
น้องวี
ไปกันเลย
Content creator
คอนเทนต์
อ่ารูทเริ่มจากข้างแม่น้ำสายสดนะคะ
ใช่ครับ วันนี้แสงแรงมากแข็งมากเลยครับ
นี่เราจะเราจะอ้อมนี่เราออกนู่น
เดี๋ยว เดี๋ยวจับนาฬิกาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค
โอ้ใช่ใช่ใช่
จับด้วยดิ
จับนาฬิกาก่อน โอเค มา เดี๋ยวจัดให้
เดินเนาะใช่
โดยเริ่มต้นจากทางแรกนะครับ เราก็จะข้ามถนนและมีลำธารอ่างเก็บน้ำ วันนี้คนคนค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นวันอาทิตย์ เดือนพฤศจิกายน อากาศเย็นสบาย เส้นทางทางเข้าก็
ข้างในมันมืดอะไรจะมืด
ตรงนี้แดดร้อนก็ดีครับ เพราะว่าข้างในมันจะมืดเลย เดี๋ยวดูสมาชิกกันกันนะครับ อยู่ด้านหลัง น้องเมย์และน้องบิวครับ ไปกัน ไป เตรียมเข้าป่าครับ ดูทางเข้าครับ ไปครับ จากด้านหน้าที่สว่างไสวนะครับ ลองดูด้านนู้น ปึ๊บ นี่นะครับ แดดออกเปรี้ยงเลย เราจะเข้าไปในป่ากันแล้วครับ ไทยอเมริกา สองร้อย ปี ไป ซึ่งทางนี้ยังไม่เคยไปมาก่อนเลยนะครับ มีเรื่องเล่าใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้
ไม่ไม่
พี่บิวอธิบายให้ฟัง <laughs> ที่เขาติดป้ายตรงนี้
อ่านอ่านแล้วดูไม่มี ไม่มีเนื้อเท่าไหร่เมื่อกี้
อ๋อ ไปครับ เส้นทางนี้
ร่วม ร่วมกันตั้งแคมป์แล้วก็อะไรตั้งเสาเรดาร์
เป็นเส้นทางหมายเลขเจ็ด
อ๋อ
ไป
อ่ะเราต้องตามป้ายเจ็ดไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ เขาก็เออพื้นดี แล้วก็
ต้อง
ตรงนี้เขาจะบอกว่าต้นไม้เป็นต้นอะไรด้วยนะครับ
ต้นว่า
แต่ระหว่างทาง ทุกคนกดนาฬิกาแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
ไป
ตอนที่พี่เต้บอก
<laughs> ตอนนี้อากาศเย็นดีนะ
เออ
อากาศเย็นดี
เย็นเลยอ่ะ เข้ามาเปลี่ยนเลยเนาะ
ใช่
พี่เต้ต้องบอกว่าเราต้องทุกก้าวต้องมั่นใจ
ใช่ครับ ตามคอนเซปต์การเดินป่า เดินเทรล ทุกก้าวต้องมั่นใจ วันนั้น วันนั้นฟ้าถล่มลื่นด้วยไง ก็เลยต้องย้ำว่าทุกก้าวต้องมั่นใจ อืม นี้นะครับทุกคน ที่ทุกคนเห็นท่อ มันมีความหมาย ซึ่งเขาอธิบายไว้ว่าเป็นการตรวจสุขภาพของป่านะครับ ซึ่งเขาได้อธิบายไว้แต่เขาไม่ได้บอกว่า
ความชุ่มชื้น
วิธีใช้ใช้ยังไง แต่ก็เอาไว้สำหรับตรวจสุขภาพของป่านะครับ เดี๋ยวถ้ามีความรู้เพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง ตอนนี้เราก็เข้ามาได้ สองร้อย เมตรแล้วครับ ยังเหลืออีก หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ไป เป็นรูทที่สามที่เราทำการสำรวจนะครับในวันนี้
เหมือดหอม
รอสมาชิกค่ะ
ตอนนี้แสงแดดจ้าดีมากครับ น้องๆกำลังมัดสายเชือกรองเท้า วันนี้รองเท้าที่เราเตรียมมาเป็นรองเท้าเทรล เพื่อให้เหมาะกับการเข้าป่านะครับ เวลาเราเจอหินลื่น หินอะไรเงี้ยครับ มันจะรับมือได้ดีกว่ารองเท้าทางราบนะครับ ไปดูทางกันดีกว่าครับ เหมือนได้ยินเสียงคนด้วยนะครับ ระหว่างทางก็จะมีรากไม้ต่างๆ สวยงาม โดยเฉพาะอากาศดีมากเย็นสบาย
เรามีส่วนคน
ครับ อุ๊ย มีคนมาแล้วครับ
เรา
เราไปดูสิ สวัสดีครับ เราไปเราออกทางนู้นได้ไหมครับ หรือว่าต้องวนกลับมา
ได้ได้ครับ
ไปได้นะครับ
เดินเส้นไหน
เดินเส้น
ไม่ไม่ที่ว่าจะ
ไปสุดตรงไหนครับ
บอกครับ อ่างนั่นแหละไออันนี้
เราเจอนักเดินป่าแล้วครับ เขาบอกว่าให้เราเดินไปเรื่อยๆ ถ้าเจอทางแยกซ้ายขวาให้เลือกซ้ายนะครับ ถ้าเราไปทางขวาก็ยาวครับผม เขาบอกว่าไม่รู้จะได้เจอกันไหมพรุ่งนี้ อาจจะไปเจอกันวันหลังนะครับ อะไรครับ เดี๋ยวเรา เราได้ยินเสียงนกแก้วในป่า พิ้วพิ้วพิ้วครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เข้ามาเป็นหมู่คณะใหญ่เลยครับ สิบกว่าคน
อ๋อ
เป็นไงครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
ฮะ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วครับ
เริ่มเริ่มหายใจรุนแรง
เราเข้ามาได้ สี่ร้อย เมตรแล้วนะครับ จะมีขอนไม้ใหญ่ ให้เราลอดใต้ นี่ครับ
มีรูอะไรด้วย
มีรูอะไรสักอย่างด้วยตรงทางลอดตรงนั้น
ไหนดูสิ ร้อยสี่สิบ
ช่วงระยะ ห้าร้อย เมตรนี้ก็จะเป็น ขึ้นเนินไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเขา ไปจนถึงด้านบน ไม่มีแสงส่องผ่านมา มีแสงส่องผ่านมานิดหน่อย และมีเสียงหายใจแรงอยู่นิดหน่อย จากด้านหลัง ที่เราได้ยินนะครับ
เห็นบันไดก็เตรียมหายใจหอบ
แต่ถ้าไม่มีบันไดน่าจะเหนื่อย
ตอนนี้เราหยุดบริหาร heart rate ก่อน นะครับ เดี๋ยวให้ heart rate
ต้องสูดหายใจ
ลงก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อนะครับ
เดินแต่ต้อง monitor heart rate
ไม่เร่งไม่รีบ
ต้องห้ามเกินเท่าไหร่
ความจริงก็
ก็โซนสองโซนสามได้อยู่เนาะ
ใช่ ถ้าสี่นี้หนักไปเนาะ
ห้าสิบเอ็ดแล้วเมื่อกี้
เออ
เออ โอเค
ที่โซนรุ่นใหม่มันจะมีอันนี้
เดี๋ยวพักก่อน
มันจะแบบ
เห็นชื่อเหมือดเยอะมาก
เออเมื่อกี้มันมีเหมือน
มีหลายเหมือดนะครับตรงนี้
สลบเหมือด
เหมือดแปลว่าอะไร
ฮัลโหลแต่ไม่ใช่ฮัลโหลนะ ฮัลโหล
นี่ครับมีชื่อต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะ
นี่มันนี่มันมันแยกต้นแต่มันขึ้นไปเชื่อมกันอะ
อ๋อ เออ จริงด้วยฮะ
กัน เพราะว่าเจนชอบมองมากๆ
ลักษณะป่าก็จะเป็น
เขาแก่แล้วเขายังหน้าเด็ก
ป่าทึบนะครับ
จริง
เพราะว่าตรงทางเข้ามาเราเป็นแบบแสงสว่างมากเลย แต่ว่าพอเข้าป่ามาแล้ว
มันเหมือนอีกแล้ว
จะเป็นทึบๆ
เออนี่แหละที่มีเยอะๆอ่ะ
เนาะ
เหมือน
เทรลเส้นทางหมายเลขเจ็ดนะครับ ถ้าใครจะมาก็
มันจะเดินช้า
มาได้ เจ็ดร้อย เมตรก็อากาศดีเนาะ ทางดีนะ
อืม
ทางดีแนะนำ แนะนำอยู่นะครับ
ก็ดีอยู่
แนะนำมา
ไม่ได้แบบลำบาก
ครับ
มีเนินเล็กน้อย
มีเล็กน้อยถึงปานกลาง
ประมาณห้า
ปานกลาง
ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมสามสิบเปอร์เซ็นต์
จนถึงตอนนี้
ค่ะโดยวิศวกร
ใช่ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องเมย์กันอีกทีตอนที่ถึงจุดหมาย
นี่ไงเจอเห็ด
นะครับ
อ่า
เจอเห็ด
นี่ เราเจอเห็ดแล้ว
เจอเห็ดอะไรไม่รู้
เราเห็ดในป่านี้เราอยากกินนะครับ เราไม่ควรกินเข้าไป
เห็ดพิษ อุ้ย
เดี๋ยวเราเดินมาได้สักพักหนึ่งเราจะเห็นป้ายเทรล ทางสี่นะครับ ก็จะมีทางแยก ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่อุทยานเขาได้บอกเราไว้แล้ว
อืม
ว่าถ้าเจอทางแยกนั้น
ห้ามไป
Keep left
คีปเล็บก็คือ
ให้ไปทางซ้าย
ทางซ้ายนะครับ
ไปทางซ้ายอย่างเดียว
อืมเห็นไหมอืม
มันจะมีป้ายสองสีนะ
ห้ามไปขวา
สีแดงกับสีฟ้า ถ้าสีฟ้านี่เขาบอกยาวเลยนะ พรุ่งนี้ไม่รู้จะได้ออกจากป่าไหมนะ ถ้าไปทางนี้เนาะ
ไปทางนี้ครับ
เราไปทางสีแดงนะครับทุกคน
แต่มันมีป้ายเตือนอาอาอยู่นะ
แล้วอันนี้
ไหนอะอะ
นี่ไงมีมีตรงพื้นด้วย
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเราดูนี้นะครับ
ต้องไปทางถูกเนาะ
นี่ หมายเลขสี่นะ กับ หมายเลขเจ็ด โอเค
อืมมีป้ายด้วยพี่เต้ป้ายอาอะ อะอะอย่าออกนอกเส้น
นี่
ว่าคน
อะอะอย่าออกนอกเส้นทาง เขาบอกนะครับ ก็ ดูกันให้ดีนะทุกคน ต้องช่างสังเกตนะ เวลาเราเข้าป่า
ดีนะเราเจอกัน
ป้ายเราไปเส้นทางที่ถูกต้อง เทลเจ็ด เอาอีก นี่
ควบคุมความเร็วเองได้ละ
นี่ไงไม่มีอะไรไม่มีหันมาหน่อย
เฮ้ยอะ มาด้วยกันสิ
<laughs> นี่
ตอนนี้เราออกมาเส้นทางน่าจะเป็น
นักท่องเที่ยว
อังกอร์ตั้งแต่
จะเป็นหลังเขาอะครับ สันเป็นสันเขา
ไป เลยเป็นป่า
เราก็เลยเจอแดดแล้ว โอเค ตอนนี้มาได้หนึ่งกิโลแล้วครับ นาฬิกาบอก
เย้
ก็น่าจะครึ่งทาง เดี๋ยวให้น้องๆนำไปนะครับ
ไหน
ตอนนี้เหมือนน้องเมย์จะติดใจการเข้าป่าเดินออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปให้ทุกทุกรูทเลย
แล้วดูเราต้องเข้าตรงนั้นนะบิว
มีเจ็ดรูท
หน้าแบบไม่ใช่แต่ว่าตอนแรกต้นไม้มันอาจจะไม่ค่อยยาว
มองไปสุดขอบฟ้าอ๋อ ตอนแรกอาจจะไม่มีต้นไม้ตรงนี้เนาะ
อืม
อืม
มันจะเป็นจุดชมวิว
อ่า
ใช่
โอ้ดูทางนั้น
ไปเลยคุณเมย์
ทางลงชันใช่ไหมอ่ะ
ไปค่ะ
ไปกันต่อครับ
ไปต่อ
ดูดู
พี่เต้พาเดินเลย
ได้ได้ได้
ดูกลับมามุดอีกแล้ว
ก็ตอนนี้น่าจะเป็นทางลงเขานะ ผมว่า ทางลงเขา
เฮ้ยแสดงว่า
แสดงว่ามาถึง
เหนื่อยแล้ว
ใช่แต่ว่า
อ๋อ
ในการเทรลเนี่ย ทางลงอ่ะ มันจะทำให้ขากล้ามเนื้อเจ็บมากกว่าทางขึ้น
แล้วเราต้องทำยังไงคะ
เราต้องวางเท้าให้ดี ทุกก้าวต้องมั่นใจ แล้วก็กระจายแรงน้ำหนัก กระจายแรงน้ำหนัก เราอย่าไปลงแบบขวาอย่างเดียว ขวาอย่างเดียว เราก็อาจจะเป็นขวาสลับซ้าย หรือว่าขวาไปสักพักนึงก็มาซ้ายบ้างอะไร มาซ้าย อย่างเงี้ยนะครับ
แต่วันละเนอะเราไม่เจอสัตว์
น้องๆเจออะไรกันอีกแล้วนะครับ โอ้โห <laughs> น้องบิวเขาอยากเจอสัตว์ <laughs> เอาเป็นพวกลิงนกอะไรอย่างนี้แล้วกันนะโอเค
สัตว์ไทยอ่ะ นี่
ไส้เดือนอะไรก็ไม่เห็นเจอ
ไม่เห็น เนี่ยอเมริกัน
นะ
ยอมยอม
สิ่งนี้คืออะไร
เป็นพิษอีก
นิ่มๆเป็นพิษ ไม่น่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามือไปจับไง
อ๋อไป ไปกันต่อดูซิว่าป้ายนั้น
มาแล้วก็ต้องไปอีกสินี่
ป้ายนั้นเขาเขียนว่าอะไรนี่
เนาะ
ได้ได้
เขาเขียนว่า
ถ้ามันประมาณเนี้ย
เสือเหลือไว้เพียง
เสือเหลือไว้เพียงอดีต
เอา
นานมากมาแล้วที่ไม่มีการพบเสือในอุทยานเขาใหญ่นะครับทุกคน
แต่ก็ไม่ใช่ตอนเนี้ยที่ที่จะต้องพบอะ
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ใช่ เราก็
ไม่เจอกันที่หลัง
<laughs> ไปกันต่อครับผม
นี่ก็มีเห็ดขาว
ตอนนี้ได้หนึ่งกิโลสี่ร้อยเมตรละอีกประมาณ สักพักนึงใหญ่ๆประมาณกิโลหนึ่ง ครับ
ก็มามุตรงนี้ อันนี้เป็นอันเดียวกันไหม
น่าจะอันเดียวกันนะ
เหมือนเหมือนแบบมัน เออ
แต่ใบมันก็ดูไหมคะ
ทำไมมันเออทำไมมันไม่เหมือนกัน
อ่า
ใบนี้มันดูหยักใหญ่
อ่า
นี่มันเหมือนเฟิร์นที่แห้งไปแล้ว เดินแบบธรรมชาติไม่เห็นกล้อง บาย
มันเหมือนมีอะไร เดินอยู่ในป่านะครับ
โอ้ห้าสิบห้านาทีแสดงว่าใกล้
น่าจะใกล้ทางออกแล้ว เดี๋ยวลองดูด้านหน้านะครับ นี่ ทางดูปลอดภัยครับ รูทที่เจ็ดก็จะมี
สองโลแล้วนั้น
ช่วงที่ป่าทึบ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เป็นทางแบบทางเปิดแบบนี้นะครับ ซึ่งดูปลอดภัยแล้วก็ อากาศดีมากครับ น่าจะใกล้ทางออกแล้ว นี่ก็ประมาณเกือบสองโล ห้าสิบห้านาทีแล้วครับตอนนี้
โห
วิวสวยมาก
เนาะ
ใช่เลย นี่ครับ
รถเราก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เพื่อนๆ
จบไปแล้วนะคะกับ route trail เส้นทางเจ็ดไทยอเมริกา ใช้เวลาไป ห้าสิบเก้า นาที สอง กิโล เป็นไงคะ มือใหม่
สบายสบายเดินได้ไม่ยากเท่าไหร่
ใช่ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ แล้วก็
อยากไปต่ออีกสักหลายๆรูท
ไม่มีทาก เดี๋ยวเราไปต่อรูทใหม่กัน ไป
ไปเลย หลังจากที่เราออกมาจากป่าแล้วนะครับ เราก็จะเจอธรรมชาติที่สวยงาม ตรงนี้ เป็นอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ ที่ทุกคนเขาจะมาพักผ่อนหย่อนใจกัน แต่เราได้ได้ฟิลป่าด้วยนะ เราไปเดินป่ามาสองกิโล นี่ ก็มีคนมาถ่ายรูปถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรก็มีนะครับ โดยเฉพาะวันอากาศแบบนี้อากาศดีๆด้วยนะครับ มีชาวต่างชาติมาเดินเล่นกัน สนุกสนาน สำหรับรูทที่เจ็ดนี้นะครับ ระยะทางสองกิโล เราก็จะขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ อากาศสบายมากเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันรูทต่อไป
ทำท่าก็ไม่เป็น
บรรยากาศอ่างเก็บน้ำสายศรนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน นักท่องเที่ยวคับคั่งเลย เยอะมาก เป็นเพราะว่าอากาศดี แล้วก็แสงดีแสงสวยนะครับตอนนี้
หญ้าตลอดเลยเนาะหญ้าสั้น
ตอนนี้เราอยู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติหนองผักชีนะครับ เป็นความสัมพันธ์สวิตเซอร์แลนด์ไทยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันด้านในนะครับ จะมีจุดส่องสัตว์ด้วย วันนี้เรามากับสมาชิกอีกสองคนเหมือนเดิม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันว่า
จะเหนื่อยไหมคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
ไม่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบิวค่ะ
โอเค ไป เข้าไปกันเลย พร้อมไหม
พร้อม
ไป ไปแล้วครับ น้องๆเริ่มจับนาฬิกากันแล้ว วันนี้ให้มาเวลาประมาณนี้นะครับ ถ้าจะมาที่นี่ก็ประมาณห้าโมงเย็น
อากาศเย็นนะ
อากาศจะดีวิวสวยครับผม ไปแล้ว น้องๆเข้าไปกันแล้วครับที่นี่จะมีจุดดูช้างด้วยนะครับ เดี๋ยวด้านในจะมีหอ หอดูสัตว์ วันนี้เราก็ลุ้นดูว่าเราจะได้เจอช้างไหมนะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับ ก็มีพรีเวดดิ้งกันหลายคู่ วันนี้ที่เราเห็นก็ห้าคู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ เส้นทางหนองผักชีนี้เป็นทางดีครับ ทางเป็นแบบนี้ตลอดเส้นทางจนถึงหอดูสัตว์เลย
เดินง่าย
เดินง่าย
แล้วก็มีมายาลาบให้เล่นตามทาง
มีมายาลาไปเล่นกลางทางด้วย เตะไปอีกหนึ่ง <laughs>
น่ารักจังตกมันมีขาสั้นอะไร
มันก็พอกันแต่หน้าหนาวก็ดูเคลียร์ๆแห้งๆ
แต่ก็ไม่แบบไม่แรงนะดู
อืมมันยังมีความสุข
อืม
รูทหนองผักชีเดือนพฤศจิกายน
มันเป็นกุหลาบสี
กุหลาบเหรอ
ไม่รู้มันอาจจะเป็นวงกุหลาบขนาดอะไรนะ
ตอนนี้เราเดินมาได้ ห้าร้อย เมตรแล้วนะครับ ทุกคน เส้นทางนี้นะเหมาะเลยสำหรับนักเดินป่าแบบเริ่มต้น เพราะว่าทางมันไม่อันตรายครับ แล้วก็วิวสวยด้วย ตอนนี้เราเดินเข้ามาได้ เจ็ดร้อย เมตรครับ เราก็ข้างหน้าเรานี้ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วจุดชมวิวหนองผักชี ดูกัน ฟึบ นี่ หอดูสัตว์ครับ
มันมันมันชื่อของหกสีเนี่ยมันเป็นชื่อสถานที่
เรามาถึงแล้วนะครับ เข้าไปดูกันว่าป้ายเขาเขียนว่าอย่างไร
อ่า ไหนโป่ง
นี่โป่งดินโป่ง
ไม่แล้วในนั้นมันคือตรงไหน
นะถ้าเรามองไปเนี่ยมันจะอยู่ตรง
อยู่ตรงด้านนู้น
อ่าเหรอ
นั้นแล้วก็นี้เป็นแหล่งน้ำไปขึ้นไปดู
อ่า
นี่
โป่งคืออะไร
เขาก็จะอธิบายเรื่อง
ดินโป่งใช่ดินโป่งมันเป็นแบบ
หอดูสัตว์
แหล่งดินที่มันมีโพแทสเซียมอย่างเงี้ย
ไป
สัมพันธ์ว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแต่ละประเทศ
ไปครับ เรากำลังจะขึ้นไปดู
<laughs> เป็นความร่วมมือหรือเปล่า
Hello
Hello.
you see elephant
Huh? Not yet, not yet, not yet.
elephant no okay
But maybe you.
<laughs>
แต่มันก็จะแบบไม่เห็นวิวข้างนอก เออนี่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 อุ้ยสวย ภาพปกพี่เต้
ตอนนี้เราก็ ออกจากหอดูสัตว์หนองผักชีมาแล้วนะครับ วันนี้ยังไม่เห็นอะไรแต่ว่าอากาศดีมากๆครับผม ทุกคนก็แฮปปี้ แล้วก็พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วก็จะได้วิวประมาณนี้นะครับ นี่ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ตอนนี้สมาชิกก็จะออกจากจุดชมวิวหนองผักชีกันแล้วนะครับ
ค่ะมันดินโป่ง กัน เออ ให้ให้รถ
เหนื่อยไหมน้องเมย์เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่ในรุ่นนี้ง่ายกว่ารุ่นนั้นนะ
รอรอรอ
สบายมาก
สบายมากนะ ก็ ใช่ ทางก็ดี วิวก็สวยเนาะ
เพื่อนร่วมทางเยอะด้วยไม่เหงา
ไม่เหงานะ แนะนำไหม อันนี้แนะนำไหม
แนะนำเหมือนกัน
ใช่วันนี้นัดกันเดิน
โอเค ไปกันต่อ
แซวเล่นแล้วปิดประตูอะไรอ่านตัวเองอ่ะหมดแล้ว
เราอยู่ที่รูทหนองผักชีนะครับ ที่เขาใหญ่
เออเออ
ตอนนี้เข้าไปข้างในแล้วยังไม่เจอช้างก็เลยกลับออกมาก่อนนะครับผม
หนีบไว้เปิด
เดี๋ยววันหลังจะมาใหม่อีกทีเผื่อจะเห็นช้างสักสองสามตัวนะครับ
สนมาก
บ๊ายบาย
ดื้อมากเลย